เธอบอกชอบตอนยังเจพ่นควันกูเคารพกูมันผู้พันเธอบอกว่าชอบตอนยังเจพ่นควันกูเคารพกูมันผู้พันเธอบอกว่าชอบตอนยังเจพ่นควันกูเคารพกูมันผู้พันเธอบอกว่าชอบตอนยังเจ
ไอสัตว์เล่นโปรไอ้เหี้ย
ทุกไปจี้มันตีเพลงนี้ถึงจะได้ตายโอ้เฮ้ยกูบ้าอีตายโอ้นี่เปรตอีปล่อยบ้าหืมจ้างแยกปิ้นเปรตอยู่วันไงไปตายโอ้แม่ไปได้ทุกไปจี้มันตีเพลงนี้ถึงจะได้ตายโอ้เฮ้ยกูบ้าอีตายโอ้นี่เปรตอีปล่อยบ้าหืมจ้างแยกปิ้นเปรตอยู่วันไงไปตายโอ้แม่ไปได้ทุกไปจี้มันตีเพลงนี้ถึงจะได้ตายโอ้เฮ้ยกูบ้าอีตายโอ้นี่เปรตอีปล่อยบ้าหืมจ้างแยกปิ้นเปรตอยู่วันไงไปตายโอ้แม่ไปได้ทุกไปจี้มันตีเพลงนี้ถึงจะได้ตายโอ้เฮ้ยกูบ้าอีตายโอ้นี่เปรตอีปล่อยบ้าหืมจ้างแยกปิ้นเปรตอยู่วันไงไปตายโอ้แม่ไปได้ทุกไปจี้มันตีเพลงนี้ถึงจะได้ตายโอ้เฮ้ยกูบ้าอีตายโอ้นี่เปรตอีปล่อยบ้าหืมจ้างแยกปิ้นเปรตอยู่วันไงไปตายโอ้แม่ไปได้ทุกไปจี้มันตีเพลงนี้ถึงจะได้ตายโอ้เฮ้ยกูบ้าอีตายโอ้นี่เปรตอีปล่อยบ้าหืมจ้างแยกปิ้นเปรตอยู่วันไงไปตายโอ้แม่ไปได้ทุกไปจี้มันตีเพลงนี้ถึงจะได้ตายโอ้เฮ้ยกูบ้าอีตายโอ้นี่เปรตอีปล่อยบ้าหืมจ้างแยกปิ้นเปรตอยู่วันไงไปตายโอ้แม่ไปได้ทุกไปจี้มันตีเพลงนี้ถึงจะได้ตายโอ้เฮ้ยกูบ้าอีตายโอ้นี่เปรตอีปล่อยบ้าหืมจ้างแยกปิ้นเปรตอยู่วันไงไปตายโอ้แม่ไปได้ทุกไปจี้มันตีเพลงนี้ถึงจะได้ตายโอ้เฮ้ยกูบ้าอีตายโอ้นี่เปรตอีปล่อยบ้าหืมจ้างแยกปิ้นเปรตอยู่วันไงไปตายโอ้แม่ไปได้จี้มันตีเพลงนี้ถึงจะได้ตายโอ้เฮ้ย
แต่ไม่มีฝีมืออะไรขยะสังคมหน้าหี ควายเล่นอะไรเหี้ยอะไรโปรไอสัตว์เลิกเล่นไปใจเด็กดูดนมแม่เด็กดอก ไอสัตว์เล่นโปรไอ้เหี้ยไม่มีฝีมืออะไรขยะสังคมหน้าหี ควายเล่นเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรโปรไอสัตว์
กูเคารพกูเคารพกูมันผู้พันเธอบอกว่าชอบตอนยังเจพ่นควันกูเคารพกูมันผู้พันเธอบอกว่าชอบตอนยังเจพ่นควันกูเคารพกูมันผู้พันเธอบอกว่าชอบตอนยังเจพ่นควันกูเคารพกูมันผู้พันเธอบอกว่าชอบตอนยังเจพ่นควันกูเคารพกูมันผู้พันเธอบอกว่าชอบตอนยังเจพ่นควันกูเคารพกูมันผู้พันเธอบอกว่าชอบตอนยังเจพ่นควันกูเคารพกูมันผู้พันเธอบอกว่าชอบตอนยังเจพ่นควันกูเคารพกูมันผู้พันเธอบอกว่าชอบตอนยังเจพ่นควันกูเคารพกูมันผู้พันเธอบอกว่าชอบตอนยังเจพ่นควันกูเคารพกูมันผู้พันเธอบอกว่าชอบตอนยังเจพ่นควันกูเคารพกูมันผู้พันเธอบอกว่าชอบตอนยังเจพ่นควันกูเคารพกูมันผู้พันเธอบอกว่า ชอบตอนยังเจพ่นควันกูเคารพกูมันผู้พันเธอบอกว่าชอบตอนยังเจพ่นควันกูเคารพกูมันผู้พันเธอบอกว่าชอบตอนยังเจพ่นควันกูเคารพกูมันผู้พันเธอบอกว่าชอบตอนยังเจพ่นควันกูเคารพกูมันผู้พันเธอบอกว่าชอบตอนยังเจพ่นควันกูเคารพกูมันผู้พันเธอบอกว่าชอบตอนยังเจพ่นควันกูเคารพกูมันผู้พันเธอบอกว่าชอบตอนยังเจพ่นควัน
だって君だって君弱いもん。大丈夫でしょ。だって君弱いもん。